เสบียงสำหรับเดินทางทริปนี้ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> มันจะอยู่ได้สักกี่วันนะครับ แล้วก็ จัดเข้าไปอีกหนึ่งอย่าง เจอที่เป้าหมายจ้า เดินทางครับ มาเป้าครับเนี่ยครับ ครับ ครับผม ไข่ดาว
ไอ้ดาวมีทางนู้น
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้สั่งไปแล้วไข่ดาว เดี๋ยวจ่ายเงินเลยใช่ไหม
ยังจ้ะทานอิ่มแล้วเรียกค่ะ
อ่า โอเคครับ
ต้มเลือดหมูก็มีนะจ๊ะปลาเหลาหมูเหลาปลาเหลาโฟนะจ๊ะ
แต่แก้วน้ำเขาลงมา
อืม ของเขาไม่มีเลย เขาไม่มีเลย ไม่มีสักใบเลย
เชื่อเลย อร่อยให้อีอ้วนมันกินธัญพืช
แกงลูกชิ้นปลากรายครับ อร่อย อร่อย
ฝากท้องได้เดี๋ยวมาดูราคา ให้ไปล 140
อิ่มอร่อย แถวนี้อำเภออะไรครับ
อันนี้บางปะหันค่ะ
บางปะหันอ๋อบางปะหันแล้ว
โอ้นะพี่เห็นป้าย
เลยป่าโมกมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <coughs> แวะได้ คือจริงๆก็อาจจะดังอยู่แล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่ค่อยได้วิ่งเส้นนี้ <laughs> ใช่
เราชอบกินข้าวแกงบ้านสวน
เออเราออกไปทางสระบุรีมากกว่าทางนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเนอะ
ถ้าเราขึ้นเส้นนี้เราก็
ก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยไปเข้าปั๊ม
ส่วนใหญ่ก็กินในปั๊มอ่ะ
เออส่วนใหญ่ก็ง่ายกินในปั๊ม ดีจังเลยอุตส่าห์หัก
แต่ว่าโควิดกินร้านแบบนี้ดีกว่ากินปั๊มเนาะ
เข้าทางออกมา จริง อ่ะไปต่อจ้ะ หาเสบียงเติมนิดหน่อยครับ คิดว่าน่าจะมีนะแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปหากัน มันน่าจะอยู่ใกล้ๆกระทะเนี่ยมั้ง โอเคขอบคุณครับ
เออ 39 บาทเลยน้อยอยู่
ได้แล้วครับ เราต้องการมะเขือเทศ ลูกเล็ก ไม่รู้มีเปล่า เหมือนจะไม่มีครับ
แวะเข้าปั๊มเพื่ออะไร
ขอบคุณครับ
อันนี้ของหนูน้ำยาซักผ้าหนึ่ง
อีก600 เมตร เลี้ยวซ้าย
เหมือนจะเป็นพวกสายรีวิวเหมือนกันนะ กัดนายปะ ฉีดออฟไปยัง เป็นไงปวดหลังปวดตัว
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตอนที่นี่คือ อำเภอลานสักครับจังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านหุบเขานะครับลานกางเต็นท์ขนาดกระทัดรัดน่ารักนะครับ โอบล้อมไปด้วยวิวของ ภูเขารอบๆแบบนี้เลยอย่างนี้เลย นะครับด้านนี้ยาวเลยยาวไป ที่คุณเห็นอยู่ไกลๆนะไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะจะ มี หมอกเกาะที่ยอดเขาด้วยนะครับคือเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะ แล้วก็เช้านี้ก็เลยอากาศดีมากนะครับ เนี่ยก็อย่างที่เห็นอยู่แฉะๆอยู่ประมาณเนี้ย นะครับ ชอบตั้งแต่มาถึงแล้วนะคือบรรยากาศดีมากครับแล้วก็วิวมันแบบอลังการมากอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ นี่คืออยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆเขาเลยนะ รอบๆนี่คือเขาหมดเลย แล้วก็เต็นท์เราอยู่ข้างหน้านี้ก็เมื่อคืนก็เจอ ถล่มไปฉ่ำแฉะพอสมควร แต่ก็โอเคครับ ก็สู้ฝนสู้ลมได้สบายๆอย่างที่คาดไว้ เคยเจอแต่แบบก็ยังไม่หนักเท่าเมื่อคืนนะเมื่อคืนก็โอเคอยู่ ก็ผ่านไปด้วยดี ก็เดี๋ยวเซตแคมป์กันใหม่เมื่อคืนเก็บของหลบเข้าไปอยู่ข้างในเพราะว่ากลัวของมันเปียกนะเดี๋ยวว่ากันใหม่ อ่ะเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ดูประมาณนี้ครับ ตอนนี้8 โมง จะครึ่งแล้วครับ ตกอีกแล้วครับ อากาศน่าจะชุ่มฉ่ำอีกทั้งวันแน่ๆเลย เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่อีกคืนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมาบ่ายแล้วก็ กว่าจะตั้งเต็นท์แต่ก็ เหนื่อยพอสมควรแล้วก็เลยว่าจะพักที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วก็ยังมีหมอกเกาะอยู่บนยอดเขาอยู่นู้นอยู่นะ แต่สักพักน่าจะหายเพราะว่าฝนเริ่มปรอยอีกแล้วได้อย่างนี้ทั้งวันนะครับเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนตกตลอดทั้งคืนเหมือนกัน ชุ่มฉ่ำกันดี ปัญหาคือพรุ่งนี้จะมูฟ แต่ ถ้าตกอย่างนี้เต็นท์จะเก็บยังไง
ต้องมูฟแต่เช้า
ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีครับ ก็บรรยากาศดีครับอย่างเงี้ย
หมอกไม่แน่นแต่คุ้ม
เทียนยัง ใช่ คือมันเป็นหมอกฝนแล้วนะ
ใช่มันมีฝน
ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ใต้ทาร์ป จิบกาแฟ เพลินๆไป เดี๋ยวถ้าช่วง แดดดีๆเดี๋ยวพาดูลานนะครับลานก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ประมาณเนี้ย จากที่เราอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็อ้อมนิดนึง ประมาณเนี้ย ก็มีที่เป็นรถบ้านมันจอดได้นะ ไม่ใช่รถหลังคาไม่ใช่รถบ้านรถหลังคาก็จอดได้รถบ้านยังได้อยู่
เป็นรถ
ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีบ้านพักอยู่ตรงนู้น2หลังตรงนู้น1หลังกับตรงนั้นอีก1หลังนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีบ้านพักด้วยนะครับ ตรงกลางตรงนั้นที่เห็นอยู่ ตรงนั้นเป็นห้องพักของห้องนะครับแล้วก็ร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ด้านหลัง มีบ้านพักอีก3หลัง เดี๋ยวถ้าฝน ไม่ตกแล้วมีแดดนึงจะพาไปดูเดี๋ยวกินกาแฟแป๊บครับ มา <coughs> พบกับ พวกเราอีกครั้งครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหุบเขานะครับ ตองสองครับ Mountain Camp ครับอยู่ที่อำเภอลานสักครับ จังหวัดอุทัยธานี นะวิวรอบๆของ แคมป์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภูเขาด้านปีกซ้ายครับใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยนะครับปีกซ้าย นะครับข้างหน้าตรงนี้ ไล่มาก็จะเป็นเขาด้านปีกขวาครับ ประมาณนี้นะ ลานกางเต็นท์ตรงนี้จะอยู่ติดกับร้านกาแฟ บายแคมป์ครับเป็นพี่น้องกันนะครับมีร้านเป็นคาเฟ่ด้วยมีที่พักด้วยนะครับแล้วก็เป็นลาน กางเต็นท์แล้วก็มีที่พักเหมือนกันที่พักก็จะมีอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับมี1ห้อง2ห้องนะครับ วันนี้มีคนพัก1ห้องนะครับขับมาจากไหนขับมาจากทางหุบป่าตาดหุบป่าตาดอยู่ด้านหน้าตรงนี้ขับมา ลานกางเต็นท์อยู่ขวามือนะครับแล้วก็ตรงไปเป็นจุดชมวิวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยกลับไปด้านนู้นนะครับ ก็ไม่ไกลใกล้กรุงเทพมาก 3-4 ชั่วโมงขับสบายๆมาแล้วได้วิวอย่างเงี้ย นี่ตั้งแต่เช้านี่อย่างนี้ตลอดนะฮะ ที่เห็นอยู่นี่คือหมอกอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าเพราะว่าฝนมันตกตลอดนะ คือใครมาช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างเงี้ยแบบว่า ดีงามนะครับอากาศมันก็ดีๆอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ข้อเสียมันก็น่าแฉะนิดหนึ่งคือประมาณเนี้ย คือพอเราฝนตกมันมีน้ำขังนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เอากันแบบหลวมๆนะก็6เต็นท์สบายๆนะครับเป็นปูหญ้าเรียบร้อยนะครับ ทางรถเข้าอัดด้วยหินเกล็ดเอาไว้นะครับ ด้านขวาตรงนี้เป็นไร่นะครับ ด้านหน้าด้านมันก็เป็นไร่หมดเลยนะครับครับ เข้ามา ก็จะมีห้องพักอยู่2ห้องคือห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะ ห้องละ 1,500 นะครับถามน้องแล้ว มีแอร์มีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็เชื่อมไปทางด้านซ้ายตรงนั้นก็คือ ไปคาเฟ่ได้นะครับ ส่วนเต็นท์เอาเด็กข้างหน้าตรงนี้เป็นของน้องที่เป็นเจ้าของนะครับ ก็เล่นมอเตอร์ไซค์ด้วย ติดตามเพจเขาได้นะครับ เพจของบ้านหุบเขานะครับ ทาง Facebook นะครับ อัปเดตอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน คือน่าสนใจผมดูจาก Facebook มาแล้วมันน่าสนใจดี อันนี้เป็นพี่คนที่ช่วยดูแลอยู่นะครับทำความสะอาดอยู่ ตรงนี้คือประมาณห้องพักประมาณนี้นะครับ มีห้องน้ำในตัวเลยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ที่เด็ดมากคือตรงนี้ขออนุญาตนะครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็ สีล้างจานนะครับเอาของฝากแช่ได้นะครับ ประมาณนี้ ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดนันทนาการรวมนะครับ ตรงด้านหลังห้องพัก ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งแบบตะข่ายนะครับอุดบ่อไว้ บ่อประมาณนี้ นะครับ เลี้ยงคราฟด้วยนะ ตรงนี้มีคราฟด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เลี้ยงคราฟไหม ประมาณนี้ นะครับ ก็บรรยากาศดี ข้างหลัง เนี่ยคือที่บอกตรงนี้คือห้องพักของคาเฟ่ของ อีก ใกล้ๆกันนะครับ ที่เป็นแยกกันนะครับ ข้างหลังคือวิวเนี้ย นี่คือวิวนี้ ตามเนี้ย ตรงนั้นก็เป็นหมอกประมาณนั้นเลย มีที่นั่งมาตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว พาไปดูห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ด้าน หลังห้องพัก มี2ห้องสะอาดมากนะครับ อ่ะเข้ามาตรงนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมี2ห้องนะ ประมาณนี้ มีฝักบัวนะครับ มีชักโครกแบบกดให้เรียบร้อยนะครับ ที่แขวนผ้า ไฟส่องสว่างโอเค ห้องกว้างนะห้องกว้างกว้าง สะอาดแล้วก็อีกห้องนึงครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ นี่เลย นี่ให้ดูกว้างขวางนะครับ มี2ห้องก็คือห้องน้ำไม่ได้เยอะมากเพราะว่า ลานไม่ได้ใหญ่นะก็คือเพียงน่าจะเพียงพอผมว่าได้เลยอยู่แล้ว ออกมา ก็น่าจะหมดนะหลักๆของลานน่าจะมีประมาณนี้เพราะว่า พื้นที่ไม่ได้เยอะมาก แต่วิวมันแบบว่า เหลือๆครับวิวมันขาดมาก คือตั้งแต่เช้ามันฟุ้งยังไงมันก็ฟุ้งอยู่กันนะฟุ้งมาตลอดตั้งแต่เช้าตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าก็ฟุ้งมาอย่างเงี้ยตลอดนะครับ เนี่ยก็คือ ที่ถ่ายดูเมื่อตอนบ่ายเมื่อวานนี้ครับก็คือมี รถเต็นท์หลังคาเข้าได้นะครับรถเข้าไปจอดในลานได้นะครับ หรือไม่ก็จอดไว้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็จะจอดรถได้นะครับประมาณนี้ คือถ้ามาพักแรมที่นี่สามารถไปอยู่จุดท่องเที่ยวตรง หุบป่าตาดที่ไปอย่างที่บอกไปซ้ายมือนะครับเพราะเป็นนิดเดียว ไม่น่าจะเกิน2 โล 3 โลครับถึงหุบป่าตาดแล้วตอนนี้อยู่นี้ฝนมันตกก็เลย ไม่ได้ไปนะขี้เกียจ เรายุงมันเยอะด้วยก็เลยขี้เกียจไป อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้ถ่ายเลยดูตอนเช้านะเพราะว่าต้องรีบเก็บนิดนึงหญ้าดีครับเป็นหญ้าใบเล็กหญ้ามาเลย หญ้าวันนี้ นุ่มนะจริงๆคือนุ่มมากถ้ามันไม่เฉอะแฉะจากน้ำฝนที่ลงมาถือว่าโอเคมาก ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้มีน้องมากางเป็นเพื่อนเต็นท์หนึ่ง วันนี้ 11:30 ครับ ก็ โดยความขี้เกียจอีกเหมือนเดิมก็ขี้เกียจต้มกาแฟก็ไปหา กาแฟกินซึ่ง มันอยู่ข้างๆกับตรงที่เรากางเต็นท์เลยนะครับ ซึ่งส่วนนี้เดินมาได้นะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ ไปชิมกาแฟกัน อากาศดี ตอนนี้ตอน 11:30 ก็ยังมี หมอกอยู่เลยนะ อันนี้ชื่อไบค์แคมป์ครับเดินข้ามมาได้ ข้างหน้าเป็นทุ่งนาเรียนบ้านพักนะครับ มีหลังนี้ตรงนั้นเป็นที่โชว์จักรยาน บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ
ลูกอย่าลืมโทรหาร้านเน็ตนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเลยตามสบาย
มีอะไรแนะนำบ้าง
กินกาแฟชาได้ฮะ
เอา อเมริกาโน่ส้มครับ1แก้วครับ
ได้ ปอยทำอะไรลูก
2แก้วเลยดีกว่า
สองแก้วเอาอเมริกาโน่ส้มสองแก้วลูก ปอยทำอะไรลูก
ร้านประมาณนี้ครับบรรยากาศดีโคตร ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ตามสบายครับตามสบาย
อยู่ติดกับตรงที่เราตั้งแคมป์เลยตรงนู้นนะ บ้านพักมีกี่หลังอะครับ
มันทั้งมีสองหลังฮะเซตนี้
สองหลังนี้
สามห้องนอนเซตโน้นสองห้องนอนให้เหมาทั้งเซตฮะ
อ๋อ หลังมันเท่าไหร่หลังที่
อันนั้น3,500ครับ
3,500 หลังที่ดำก็ 3,500
มีสองห้องนอนพักได้สี่คน
อ๋อ
ถ้าหลังนี้ได้6 ถึง 8 แต่เรื่องการเรื่องการนอนแต่จะมีสามห้องนอนมีเครื่องครัวมี
อ๋อนี่หลังใหญ่นิดนึง ผมมีอุปกรณ์กันให้เลยเหรอ
อุปก รณ์ทำกับข้าวตอนเย็นได้เลยฮะ
โอ้เจ๋ง
ปิ้งย่างถ่านแก๊สมีให้หมด
อืมแล้วหลังเนี้ยครับหลังใน
เนี่ยรวมกัน
อ๋อนี่รวมกันเลย
4,500 บาทสามห้องนอนหนึ่งสองสามครับ
อ๋อก็คือแบ่งเป็นอย่างนี้เลยโอเคมี
ครับผมแต่มันมีทางเชื่อมกันอยู่ครับ
อืม
น้ำส้มสองที่
สองแก้วครับ
ค่ะ
ด้วยโก๊ะ
อันนี้ของคุณกึ้ง
อ๋อนอกนึกว่าตุ๊กตาแล้วน้องนอนอยู่นี่
เขาขายขนมขนมยังไม่มานอนก่อนขอนอนก่อน
อันนี้คือลูกของเรียว
ใช่ลูกของพี่โอใช่โก๊ะแกะ
สวัสดีครับพี่
อันนี้เป็นลูกสาว เป็นโก๊ะแกะ
พี่เป็นเหมือนตุ๊กตามากเลยอะลูก
นอนเต็มตะกร้าเลยนะไม่เข้าใจนอนเลยด้วยนะ
นอนขดเต็มตะกร้าเลยอะ อันนี้ลูกสาวของพี่ลีโอครับ เช้านี้ ยังหาพี่ลีโอไม่เจอไม่รู้หายไปไหน
ลีโอมานอนบนหลังคารถอยู่นะฮะอยู่นั่นมากินข้าวเสร็จเดินเล่นกับผมพักมัน
<laughs> อ๋อ เมื่อเช้ายังเล่นอยู่แล้วหาตอนสายหาไม่เจอแล้ว บรรยากาศดีครับถ้าไม่ร้อนตรงนี้แบบ work อะสุดอะ ประมาณเนี้ย นี่ร้านกาแฟครับ กาแฟจริงๆนะจ๊ะไม่ได้พูดเล่น บรรยากาศประมาณนี้ครับ ลานสักครับ มันจะบูมแน่ๆนะครับเร็วๆนี้ ซึ่งตอนนี้จริงๆมันก็มีรถมาเยอะตลอดเวลานะผมมาวันธรรมดาวันจันทร์วันอังคารนี่รถก็ยังมีแวะตลอดนะครับมีคนเข้ามาตลอดนะ เสาร์อาทิตย์น่าจะหนักกว่านี้เยอะนะครับ ตรงส่วนนี้มีเป็นชั้นลอยไปถ่ายรูปได้นะครับก็อย่างที่เห็นอยู่ นะไอหมอกขาวๆข้างบนที่เกาะอยู่บนยอดเขาตอนนี้ กี่โมง 10:40มันก็ยังอยู่อย่างเงี้ย คือเสียอย่างเดียวตอนนี้มันอากาศมันไม่ได้เย็นมากครับเริ่มมีแดดแล้วก็ร้อนนิดนึง ช่วงนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้ไหมครับ
โอ้คนเสาร์อาทิตย์เยอะมหาศาล
หรอ
เยอะจริง
ที่ผมนั่งดูตั้งแต่เมื่อวานนี่เห็นรถมาจอดอยู่หน้าร้านนี่โอ้โห
นั่นวันจันทร์นะฮะวันจันทร์จริงๆร้านผมปิดนะเมื่อวานเนี่ย
เออ เอ้าเหรอฮะ
ร้านอยู่แต่ว่าเขามาเยอะเราก็เลยขายแต่เครื่องดื่มให้
อืม
แต่ปกติวันจันทร์ร้านเราจะปิด
อ๋อเป็นวันหยุดอยู่แล้ว
ก็หยุดของร้านแต่ว่าเวลามีแขกพักเราก็เปิดให้แขกพักปกติแต่ว่าพอดี
อ๋อครับครับ
บ่ายๆก็อาจจะเปิดขายเครื่องดื่มอย่างเดียว
อืมผมเห็นรถจอดโอ้โหตลอดเลยอะ
ต้องดูวันเสาร์อาทิตย์ที่รถเต็ม <laughs> เยอะมาก
อืม
อเมริกาโน่น้ำส้มใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
สองแก้วเนาะ
สองแก้วครับ
เนี่ยเขาเป็นโรคไตอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่ฮะ
เค็มห้ามกินเลย
อเมริกาโน่ส้มครับ น่ากินทีเดียวเดี๋ยวกลับไปที่แคมป์จ้า สวัสดีตอน เช้าไม่เช้าแล้วสิ 11:30 แล้ว เคลียร์แคมป์เรียบร้อยครับ ฝนตกนิดนึงแล้วก็เลยโปรแกรมก็เลยผิดพลาดหมดเลย เพราะว่าต้องรอให้เต็นท์มันแห้งพอเก็บได้นะครับ ก็เลย เลื่อนก่อน ว่าจะออก ถ้าฝนไม่ตกก็จะออกแล้วไปต่อตั้งแต่ประมาณ9 โมงตอนนี้ปรากฏว่า จะเที่ยงแล้วก็เลยผิดแผน มาหาข้าวกินครับ อยู่ที่ร้านโกติข้าวมันไก่ประมาณนี้ร้านประมาณนี้ นะครับ ร้านก็ ประมาณนี้ อยู่ในอำเภอหนองฉาง หิวข้าวตอนนี้ค่อนข้างหิวข้าวมากเลยก็ ฝากท้องไว้ก่อน เดี๋ยว รีวิวให้ดูอีกทีว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ สักครู่ เมนูจะข้าวมันไก่ครับ แล้วก็ แกงจืดเต้าหู้นะครับ แล้วก็ของคุณพญาเป็นข้าวหน้าเป็ด
ราคาอยู่
หน้าตาน่ากินทีเดียว เดี๋ยวชิมสักครู่ครับ
นี่น้ำจิ้มข้าวมันไก่
แกงจืดอร่อย ใช้ได้แล้วหนึ่งแล้ว
ไหนต้องชิมทุกอย่าง ข้าวหน้าเป็ดแล้วก็ข้าวมันไก่
อร่อยจริง เดี๋ยวขอชิมข้าวหน้าเป็ด ของพี่ตั้มหน่อย ข้าวหน้าเป็ดอร่อย โชคดีแล้วว่ะ
เห็นป่ะเห็นข้าวป่ะ
อร่อยอร่อย
มีขิงอะไรด้วยนะ
ข้าวมันไก่อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ข้าวมันเหมือนข้าวมันสมัยก่อน
สมัยเด็กๆเหรอ มันจะไม่เลี่ยน
อืม อร่อยครับ
ไม่เลี่ยนเยิ้มแบบ
ดีงาม คิดถูกแล้วที่แวะเข้ามา อุตส่าห์หิ้วท้องมาตั้งแต่เช้ากินกาแฟมาอย่างเดียว
ระวังกระดิ่ง
พอโปรแกรมมันเลื่อนก็เลยทุกอย่างเลื่อนหมดก็เลย ค่อนข้างผิดเวลานิดนึง อร่อย เดี๋ยว เช็คบิลแล้วมาบอกราคาให้
จริงๆก็วิ่งมาไม่ไกลหรอกนะ5 นาทีจากร้าน
แป๊บเดียว คือถ้าขยันนะแบบ เข้ามาหาซื้อของตลาดก็แป๊บเดียวนะครับเข้ามาที่หนองฉางแป๊บเดียวเอง ใกล้ด่าน
แวะกินก่อนก็ได้เนอะแล้วไปเงี้ย
เออ หลงไปหลงมา หลงเข้ามาเจอขนมปังสังขยาเฉยครับ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีขนมปังสังขยา
เขาต้องถามเขาว่ามีเปล่าวะ เขามีป้ายอยู่แต่เขามีหรือเปล่านะ มีไหม
อันนี้สองกล่องค่ะ
<laughs>
ของบ้านไม่กินกินของที่อื่น
หลงมั่วๆเข้ามาเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกขนมอะไรนะข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวแดงกวนไงบ้านเราเลยเหมือนกะละแมบ้านเรา
อ๋อโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ระวังนะ
ตอนนี้เราอยู่ใน อำเภอเมืองของอุทัยธานีครับข้างหน้านี่คือแม่น้ำสะแกกรังครับ น้ำเยอะทีเดียวหน้าฝนเนาะ ก็เป็นพื้นที่เป็นเหมือน อะไรเขาเรียกอะไรเดีย สวนสาธารณะย่อมๆได้ไหมก็น่าจะได้นะครับประมาณเนี้ย ฝั่งตรงข้ามเขาบอกเป็นวัดโบสถ์
ต้องไปมุมโน้นอ่ะ
ต้องเดินข้ามจากสะพานตรงนี้ไปเนี่ยสะพานที่เป็นสะพานสีม่วงนะข้ามยาวไป
อันนี้บ้านเรือนแพไฮไลท์เขานะ
นี่คือชุมชนเรือนแพของแม่น้ำสะแกกรังครับ
เขาอยู่กันแบบติดแอร์ด้วยดูดิเท่ดูดิ
อยู่เป็นทางการมากอยู่ในแม่น้ำครับ ดีเหมือนกันครับขับหลงเข้ามาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะกลับ นี่ตอนแรกคือจะกลับเข้ากรุงเทพก่อนนะไปตั้งหลักก่อนเพราะว่า ดูไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปหาดูเผื่อจะมีขนมปังสังขยาให้พี่ตั้มกิน
ยังไงมีพันปลาเยอะแยะ
ทำไมที่นี่เขาทาตึกสีม่วงใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยก็ดีนะครับเขาเป็นอะไรเป็นที่ของทรัพย์สินป่ะ
ตอนนั้นไงวัน ของพระเทพอ่ะ
อ๋อเหรอ
วันประสูติพระเทพแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง
อ๋อสวยดีครับ
หลายปีแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
มันก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดี
ฉลอง60 พรรษาพระเทพ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ถ้าพี่ตั้มไม่มั่วนะถูกนะ
ไม่มั่ว
ไม่มั่วจ้ะโอเค
ทั่วประเทศก็ช้าหมดแหละ เสียงเมียแวะไป
อ๋อตรงนี้เขาเรียกลานสแกกลังครับลานที่เป็นสวนสาธารณะตรงนี้ย่อมๆตรงนี้นะ
นี่คือขนมอะไรปะเนี่ยนี่ขนมอะไรของพี่
ต้องถามเขาแหละเราว่าไอ้ขนมปังสังขยาเขาไอ้ไปซื้อที่ไหน
อ๋อต้อง search หางั้นนะไม่ไปร้านอะไรเลย กระยาศาสตร์ตอนนี้
ตรงนี้กยาศาสตร์กำลังมาจ้า
มีกระยาศาสตร์
สวยดีบ้านเมืองสวยดีครับบ้านเมืองสวยสะอาดดี คือ มาผ่านมาแถวนี้ที่ใดก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเลยนะไม่ได้แวะเข้ามาในอุทัยเลยส่วนใหญ่ก็จะเลยไปเลย เพื่อขึ้นเหนืออย่างเดียวคราวนี้ก็แวะเข้ามาก็เมืองก็น่ารักดีครับ
ไม่หมาให้
อ่ะกยาศาสตร์โดนอีกหนึ่งนะจ๊ะ
ตอนน่ารักดีอ่ะ
เนาะ แถวนี้ก็เป็นชุมชนเก่าเหรอครับ
ใช่ตลาด
ไม่เคยเข้ามาในอุทัย
ต้องกินกับกล้วยไก่
<laughs> ส่วนใหญ่จะเลยขึ้นเหนืออย่างเดียวเลย
เดินทางปลอดภัยทุกที่ทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ
ไปซื้อไปกล่องหนึ่งเราก็กินไม่ทันอีกเนี่ย
เดี๋ยว ถูกอีกแหละ อ่ะทีนี้อากาศจริงๆนะครับ
อยากกินแค่5 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลอง search หาดีกว่า